วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องการทำโลโก้อย่างง่ายนะคะ ก็ให้เรามาที่ตัวของเว็บไซต์ recraft.ai นะคะ slash project ซึ่งมันจะใช้ Gmail ในการสมัคร เราก็กดใช้ Gmail เราเข้ามา แล้วก็กดล็อกอินเข้ามา มันให้ตอบ yes โอเค โอเค อะไรก็กดเข้ามาเลยนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า create new project แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะเราเลือกตัวคำว่า image นะคะมา มันจะเป็นแผ่นสีเขียว เสร็จแล้วเราก็เอาอีกตัวหนึ่งค่ะ กดคำว่า insert เลือกคำว่า mock up มาอีกอันหนึ่งนะคะ mock up แล้วก็กดคลิก คลิกลงไปที่จอนะ เพื่อให้สีม่วงมันขึ้นมา คราวนี้เราจะทำสีเขียวก่อน ที่มันมีรูปหน้าแพนด้าเนี่ยค่ะ เราก็จะสร้างนะคะ เขียนคำว่าสร้างโลโก้ ผลิตภัณฑ์ ไวน์แอปเปิลแอปเปิลไวน์ที่มีตัวอักษรสีทองด้านบน มีรูปผลแอปเปิลสมมติครูเอาอันนี้ครูกดคำว่า generate ปึ๊บ ลงไป เดี๋ยวตัวโปรแกรมจะสร้างภาพขึ้นมานะคะตอนนี้กำลัง gen อยู่ได้แล้วนะคะมันจะมีอยู่สองภาพให้เลือกนะคะแล้วแต่เราชอบ จะแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครูชอบอันนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะมากดที่ mock up mock up นะคะ มันจะเป็นการเอาตัวของผลิตภัณฑ์ไอตัวโลโก้เรานะมาใส่ใน mock up นะ ดังนั้นตัว mock up อ่ะ มันจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือให้สร้างขวดไวน์สีเขียวมรกตโดยมีฉากหลังนะคะเป็น ภูเขา ที่มีแสงอาทิตย์ ส่องลงมาอย่างสวยงามนะโหดโพเอาอันนี้แล้วเราก็กด generate นะคะ นะคะก็ได้แล้วภาพ คราวนี้เราจะเอาตัวของโลโก้นะคะ ใส่เข้าไปเราจะต้องย่อขนาดภาพให้มันเหมาะสมก่อนเนาะไม่งั้นถ้าไม่ย่อมันจะอันใหญ่นะแล้วก็รอ loading อ่ะยังใหญ่อยู่ เมื่อกี้ครูใส่เข้าไปมันเต็มขวดเลยอ่ะครูย่ออีกนะก็ประมาณนี้น่าจะโอเคหรือเอาอีกอ่ะย่ออีกเอาย่อลงไปนิดนึงนะเออน่าจะดีขึ้นนะคะ นี่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นโลโก้ของขวดไวน์นะคะมันจะมีเครดิตให้เราเล่นอยู่ อันนี้ก็ครูก็เล่นไปก็มันจะลดลงนะคะ หลังจากนั้น Export ค่ะ Export เป็น PNG นะคะ แล้วก็ส่งกด Export ออกไปอันนี้ก็จะได้มาแล้วเป็นโลโก้ของเราที่เราทำผลิตภัณฑ์ไวน์ค่ะ เป็นโลโก้แบบรวดเร็วนะคะ